ป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่เทศบาลตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ
Okay.
พนักงานลากิจได้ต่อเนื่องหรือไม่จากลากิจไปดูแลแม่ป่วยต่อเนื่องลากิจเพราะแม่เสียชีวิตเกิดเรื่องใหญ่เมื่อหัวหน้างานให้ลูกน้องลาออกครับนายสุรชัย ชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานบอกว่าการลากิจถือเป็นสิทธิของพนักงานที่พึงจะได้รับครับ
นอกจากลากิจโดยไม่รับค่าจ้างคุณก็มีสิทธิ์ลา ไม่ได้รับค่าจ้างนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้างเพราะเป็นกิจที่สำคัญเช่นทำติดต่อราชการ หรืองานศพหรืออะไรเนี่ยกิจเหล่านี้มันก็ระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วหรือคุณพ่อคุณแม่ป่วยฉุกเฉินกระทันหัน อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูนิดหนึ่งนะ ขอให้เจ้าหน้าที่เขาเข้าทำการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเราให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
วันจันทร์ที่ 21 สิงหาคมนี้จะสรุปแง่กฎหมายกฎระเบียบของบริษัทเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลประตูป่าจังหวัดลำพูนสาวเหนืองุนงงคนเมืองใต้กรุงเทพนิยมดื่มน้ำลำไยสดแก้วละ 40 บาทครับ
แต่ว่าคนกรุงเทพเขาก็ถามว่า อยากทำน้ำลำไยเห็นที่นี่ก็กำลังฮิตกันเนี่ยค่ะแต่ที่ทางเหนือนี่คือเป็นปกติแล้วคือเอาลำไยสดทำน้ำลำไยแต่ทางกรุงเทพนี่จะเอาลำไยอบแห้ง ที่มันราคาแพงมากไงลำไยอบแห้งแพงมากไงแล้วทำแล้วมันก็ดูแห้งๆมันบ่อร่อยแต่อันนี้มันจะสดเนื้อมันจะฉ่ำน้ำมันจะหวานกว่าค่ะ
ดีเจ้าขอบคุณเจ้าทำให้เกษตรกรปลูกลำไยทั้ง8จังหวัดทางภาคเหนือขายลำไยดีขึ้นครับ
Okay.
หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนรถบรรทุกรูปปั้นครูกายแก้วจากโรงหล่อจังหวัดราชบุรีไปแยกรัชดาลาดพร้าวผ่านถนนรัชดาภิเษกรูปปั้นครูกายแก้วขนาดสูงใหญ่ติดสะพานลอยผ่านไม่ได้ทำเอาถนนรัชดาภิเษกรถติดหนึบก่อนจะมาให้โชคถูกหวยเลขท้ายรถบรรทุก6776ฮือฮากันตลอดทั้งสัปดาห์ครับ บุกจู่โจมโรงแรมเดอะบาซ่าแยกรัชดาลาดพร้าวที่ตั้งรูปปั้นครูกายแก้วไม่แปลกใจเลยครับเพราะย่านนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของธุรกิจท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างความเชื่อสังเกตนะครับรูปปั้นเทวรูปที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับมีหลายรูปปั้นครับซุ้มปราสาทหินนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นของนครวัดนครธมและก็ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งเป็นผู้สร้างนครวัดนั่นเองครับจึงมาประดิษฐานที่นี่นะครับมาประดิษฐานที่นี่ก็คือปราสาทหิน
ควบคู่ไปกับนู่นครับความเชื่อทางศาสนาฮินดูคือ ศิวะนาฏราชและความเชื่อทางศาสนาฮินดูก็คือพระพรหมต่อลงมาคือพระพิฆเนศและก็มีในหลวงล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่5และก็มีสมเด็จเตี่ยนะครับบริเวณนี้นะครับ
ไม่รู้เชื่อมาจากไหนว่าครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวทของกษัตริย์แห่งหนึ่งจนถูกขนานนามให้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภความสำเร็จความมั่งคั่งโรงแรมเดอะบาซ่าจึงให้ผู้เช่าสถานที่นำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติครับแต่ด้วยรูปร่างที่คล้ายอสูรทั้งเวตาลหรือการ์กอยล์ปีศาจที่โด่งดังแห่งมหาวิหารนอตเทอร์ดัมของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสจึงทำให้ผู้พักอาศัยที่อยู่คอนโดใกล้เคียงจิตตกครับไม่กล้าออกมานอกระเบียงในยามค่ำคืนเข้าร้องเรียนต่อกทม.ให้ย้ายหรือทำลายทิ้งครับท่วมถามแรงตอบแรง
เกิดการร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่คอนโดทั้งสองแห่งนี้นะครับว่าสร้างความวิตกหวาดผวาจะผิดข้อกฎหมายกฎระเบียบอย่างไรของการก่อสร้างของกทม.ติดตามทีมงานของผู้ว่ากทม.ครับ
นายพิมุข สิมโรจน์เลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำทีมงานเข้าตรวจสอบรูปปั้นครูกายแก้วพร้อมหารือร่วมกับผู้บริหารโรงแรมบาซ่าจากการตรวจสอบยังไม่พบว่าขัดต่อระเบียบครูกายแก้วมีความสูงเพียง5 เมตรไม่เกิน10 เมตรตามกฎหมายพรบอาคารส่วนกรณีเกิดความไม่สบายใจไม่สบายตากับผู้พบเห็นทางโรงแรมเดอะบาซ่าเตรียมหารือกับผู้เช่าสถานที่สร้างหลังคาครอบเพื่อไม่ให้ผู้ที่สัญจรผ่านมองเห็นครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มรับเจ้านายปูนปูน